Newgarage จับมือพี่ๆ Admin Car Club ทำความรู้จักแบบเจาะลึกกับดิจิทัลแพลตฟอร์มของคนไทย ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ประกอบการและธุรกิจยานยนต์โดยเฉพาะ พร้อม Exclusive Talk กับ ซี อี โอ สัมผัสแนวคิดในการพัฒนาแพลตฟอร์ม เพื่อเสริมแกร่งตลาดยานยนต์แบบไร้รอยต่อ สร้างความมั่นใจให้คนรักรถ ได้รับสินค้าบริการที่มีคุณภาพจากแบรนด์และอู่ที่เชื่อถือได้ บอกต่อสิทธิประโยชน์ให้เพื่อนๆสมาชิกคาร์คลับก่อนใคร
Newgarage เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้อู่อยู่ในระบบคือ New Garage คืออู่ยุคใหม่ ดังนั้นเนี่ยสินค้าที่อยู่ในระบบของ Newgarage เนี่ยจะแตกต่างจากแพลตฟอร์มทั่วไป ก็คือต้องเป็นสินค้าที่มีการบริการเพิ่มขึ้น ไม่ใช่สินค้าที่ส่งไปแล้วแล้วเกิดไม่มีการบริการต่อเนื่อง ดังนั้นในสิ่งนี้ยังไม่มีแพลตฟอร์มไหนทำ Newgarage ก็เลยตัดสินใจทำสิ่งนี้เพื่อเชื่อมโยงระบบทั้งหมด แก้ปัญหาเรื่องสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพนะครับเรื่องสินค้าที่ไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายอย่างชัดเจนนะครับการ maintenance การ service ต่างๆเนี่ยมันจะถูกเชื่อมไม่ใช่แค่การซื้อขายสินค้าอย่างเดียว มันจะเชื่อมอู่ที่เป็นมาตรฐานด้วยนะครับมันจะเชื่อมไปหลาย ๆ จุด ผมคิดว่าสิ่งนี้มันจะสร้างประโยชน์ให้กับคนในอุตสาหกรรมยานยนต์ และพี่ๆคาร์คลับเป็นส่วนประกอบสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับเพื่อจะส่งผ่านเทคโนโลยี หรือส่งผ่านการบริการที่ดี หรือสินค้าที่ได้มาตรฐาน ให้กลับไปหาสมาชิกที่อยู่ในคลับ
นอกจากนั้นเรายังพาพี่ๆ Admin Car Club เยี่ยมชมบูธ Newgarage และโซนสินค้ายานยนต์จากต่างประเทศในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ที่อาคาร Impact Forum Hall สี่
ช่องทางใหม่นะครับสำหรับการติดต่อสื่อสารแล้วก็ทำให้เรื่องของสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยหรือว่าขับอื่นๆที่ไม่ไม่รู้เนี่ยเกี่ยวกับการอะไรชี้เฉพาะเจาะจุดไม่ว่าจะเป็นรถเราหรือความรู้อะไรต่างๆก็ดีนะครับก็จะง่ายขึ้นมากกว่าเดิมคิดว่าในส่วนของ Newgarage จะช่วย support ตรงนี้ได้ผมผู้ใช้งานเนาะสิ่งนี้เราไม่ต้องบอกอะไรเราโชว์ Newgarage เขาดูนี่แหละคือคำตอบ
มันรวดเร็วขึ้นครับปกติเราก็จะแนะนำอู่ที่เรารู้จักแต่เมื่อให้แนะนำให้ลูกค้าไปหาข้อมูลได้ที่ที่ตรงกับเขาโดยตรงที่เราแนะนำไปว่ากว้างๆเข้าไปไปติดต่อที่นี่นะเนี่ยดูชิ้นส่วนที่เขาต้องการได้ตรงประเด็นกว่าครับแล้วก็เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็มีการันตีสินค้าเนี่ยมีที่มีที่อู่นี้นะเราสามารถเป็นตัวกลางแนะนำได้ครับ
Car Club ได้อะไรได้เป็นสื่อกลางให้กับสมาชิก ได้หาสิ่งดีๆ ให้กับสมาชิกเอาง่ายๆคร่าวๆเท่าที่ผมรู้สึกได้นะ ผมว่า น่าจะดีกับ car club ต่างๆ น่าจะมีพัฒนาขึ้นอีก
เป็นทางเลือกที่ดีแบบฟอร์มเล็กๆ ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะ มองได้เลยว่าอนาคตข้างหน้าต้องโตแน่ จะมีสิ่งดีๆ ให้กับสมาชิกคลับต่างๆ ได้ เราต้องทำให้มันจากบ้านเล็กๆเป็นบ้านใหญ่ให้ได้ เนี่ยเป็นจุดเริ่มที่ดีที่สุดแล้ว
ส่วนใครที่สนใจร่วมเป็น partner กับ Newgarage หรืออยากรู้ว่าแพลตฟอร์มนี้มีข้อดีอะไร พบกันได้ที่บูธ Newgarage หรือติดต่อเราได้ในทุกช่องทาง
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆ car club นะครับที่สละเวลามา สี่สิบ กว่า car club เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ Newgarage เนี่ยถือว่า ได้อธิบายให้กับกลุ่มพี่ๆที่เป็น car club มากขึ้นนะครับ ว่าระบบนิเวศที่เรากำลังจะสร้างขึ้นใหม่เนี่ยมันประกอบอะไรไปบ้าง แล้วก็พี่ๆ car club มีส่วนสำคัญในจุดไหนบ้าง วันนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดี แล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมเป็นพันธมิตรกับเราตั้งแต่จุดเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เราตัดสินใจลุยแล้วนะครับ Newgarage ได้ยินกันมานาน วันนี้มีพี่ๆ car club สี่สิบ กว่าคลับเกือบ ห้าสิบ คลับเข้ามาร่วมกับเราแล้ว ยังไงก็แล้วแต่นะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราอยากเรียนเชิญพี่ๆ car club ต่างๆนะครับ อยากจะให้มาร่วมทำประโยชน์ จะแบ่งปันสินค้าจะทำรายละเอียดเกี่ยวกับ product หรือทุกคนในคลับของตัวเองได้อย่างไรไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านครับ